เนี่ยวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่ง วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จ พระราชินี เราก็มีโอกาสได้มา ทำบุญกัน วันแม่แห่งชาติเรายังไม่เปลี่ยนเนาะ อย่างวันที่ สิบสองสิงหา เราก็ยัง ยังไม่เปลี่ยนแปลง คือ อันที่จริงก็เราก็เคยชินกับ วันสิบสองสิงหา เพราะ จำมาจน นานมาก เห็นไหม เรื่องรัชกาลที่เก้านี่เรา เราชินเลย เออ นี่ พระบรมราชินีนี่เรายังยัง ถือว่ายังใหม่อยู่นะ เราก็ยัง จะคิดว่า เออยังจะไปติดอยู่ สิบสองสิงหาอยู่ นะ อันนี้เรา บางที เรานึกไม่ได้เพราะยังใหม่อยู่ไง นะ เว้นแต่ เอ่อ ที่ต้องต้องจำอ่ะ สมัยก่อนไม่ต้องไม่ต้องจำ วันที่สิบสองสิงหาหรือวันที่ห้าธันวา เราก็ ไม่ต้องกระตุ้นเตือนเนี่ยเหมือนกับ เราจัดงานเนี่ย แต่ต้องคอยกระตุ้นเตือนเนาะเพราะมันที ทุกคนรู้แต่มันไม่รู้เออมันจะต้องทำอะไร นั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญแล้วหนาประกาศให้เป็นวันหยุดแล้ว วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชินี เราก็ มา ทำบุญ เห็นไหมชาวพุทธเราอ่ะ มีโอกาส ก็บอกว่าหายใจเข้าหายใจออกก็เป็นบุญ มี ชาวพุทธอ่ะ หายใจไม่ออกก็นึกถึง เนี่ยหายใจเข้าหายใจออก นึกถึงบุญเอาไว้ คนวัดอ่ะมันจะต้องนึกถึงบุญเนาะ บุญเป็นชื่อของความสุข นั้นถ้าลองจัดเราทำบุญเป็นน่ะให้บุญมันเกิดเป็นแล้วรักษาบุญเป็น มันมีแต่ความสุขอย่างเดียว ก็บอกขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกตดไม่ออกก็นึกถึงบุญเอาไว้ เห็นไหม เพราะบุญมันให้ความสุขอย่างเดียวอ่ะ แต่ต้องใช้มันให้เป็นนะ เนี่ยแม่มาจึงถามโยมไง บุญคืออะไร นะ บางทีทำไมจึงต้องทำบุญ แล้วบุญมันจะเกิดยังไง เห็นไหม บุญจะมีกำลังได้ไง เนี่ยมันมันจะต้องเข้าใจจะตอบปัญหาพวกนี้ได้ นะ คือถ้าโยมไม่รู้จักบุญได้อย่างมันตอบอะไรไม่ได้สักอย่างเดียวอ่ะ แต่ถ้าลองโยมรู้จักบุญ อย่างเหมือนอย่างที่อามาอธิบาย บุญเป็นชื่อของความสุข แต่ความสุขไม่ใช่บุญทั้งหมด แล้วความสุขชนิดไหนอะที่มันไม่ใช่บุญ ความสุขที่เนี่ยไปโกงเข้ามาแล้วไม่โกงได้โกงแล้วสำเร็จอะ พอได้เงินได้ทองมาโอ้มีความสุข แต่พอโดนจับเข้าแล้วมันมีความทุกข์ไงมันให้ผลเป็นทุกข์ทีหลัง ความสุขอย่างนั้นไม่ใช่บุญนะ เหตุมันเกิดมันผิดแล้วนี่ เห็นไหมมันทำมีความสุขที่ทำให้ เดือดร้อนทีหลัง ภาษาธรรมะก็จึงบอกว่า โสมนัสสหคตังทิฏฐิคตาสัมปยุตตัง อสังขาริกัง เนี่ยคือ แปลเป็นไทยก็บอกจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวน พร้อมด้วยความดีใจ ประกอบด้วยความเห็นผิด เห็นไหมตัวเห็นผิดนี่แหละมันเป็นตัว ตัวจะอกุศลนะ ถ้าภาษาธรรมะก็เรียกว่า โสมนัสที่เป็นอกุศลจิต เห็นไหมมันจะแยกออกแต่บางทีเรา เราพุทธเราไม่จะ ที่ไม่ใช่เป็นนักวิชาการเราก็ไม่ต้องไป ลึกซึ้งไม่ต้องไปอธิบายอะไร นะ มันก็จะให้รู้จักบุญนั่นแหละแต่มันมันละเอียดขึ้นไปอ่ะ เหมือนเราจะรู้จักต้นไม้ เห็นพุ่มไม้แล้วก็บอกเออนี่พุ่มเป็นพุ่มมะม่วงนะเป็นต้นมะม่วง แต่ถ้าลองแยกโดยรายละเอียดแล้ว ใบมันไม่ใช่ต้นนะ กิ่งมันไม่ใช่ต้นนะ ต้นก็ไม่ใช่ใบไม่ใช่กิ่ง แต่รวมทั้งหมดแล้วเห็นพุ่มแล้วเนี่ยเออมันเป็น เป็นต้นมะม่วง เห็นไหมเราเรียกโดยรวมอ่ะ มันเหมือนกับที่อามาบอกโยมรู้จักบุญไหม ทำบุญให้เกิด แล้วเราก็จะรักษามันได้นานๆถ้าเรารู้จักเหมือนกับเราจะแยกต้นมะม่วงออกเนาะ อันนี้เป็นต้นมะม่วง อันนี้เป็นกิ่งอันนี้เป็นใบอันนี้เป็นช่ออันนี้เป็นดอกอันนี้เป็นลูก เห็นไหมถ้าลองเรียกโดยรวมแล้วมันเรียกต้นมะม่วงหมด แต่โดยรายละเอียดแล้วเราจะแยก แยกแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยเขาบอกว่าต้องแยกไม่ใช่เอามาเป็นแท่งเอามาเป็นก้อน แล้วเราก็ เออ
ถามน้อง
เขาอุปมา คำสอนของเดรัจฉี เดรัจฉีคือเจ้าลัทธิต่างๆเนาะ เขาบอกว่าปกปิดจะดี ถ้าเปิดเผยแล้วจะจะไม่ดี คำสอนในพุทธศาสนาเนี่ย เปิดเผยจะดีปกปิดไม่ดี เปิดเผยจะมีประโยชน์ปกปิดไม่มีประโยชน์ แต่คำสอนของเดรัจฉี ปกปิดจะดี เปิดเผยไม่ดี เห็นไหมเขาจะอุปมาอะไรเยอะแยะ ก็บอกว่าคำสอนของเดรัจฉีเนี่ย มันเหมือนกับตุ๊กตาพอย้อมสีแล้วมันจะสวย พอเอาไปแช่น้ำแล้วอ่ะ สีมันเลอะไปหมด ดูแล้วไม่สวย เขาบอกคำคำสอนจากของเดรัจฉีมันก็เหมือนกับ ตุ๊กตาแหละหนาที่ย้อมสีอ่ะ ยังไม่ย้อมเนี่ยมันจะสีสวย แต่พอมัน มันโดนซักโดนจะ ขยี้แล้วอ่ะมันจะเละไปหมด เห็นไหมคือ มันมันดูไม่ดี เหมือนที่เขาบอกว่า เปิดเผยไม่ดี ปกปิดจะดี แต่คำสอนในพุทธศาสนาเนี่ย เอ่อเหมือนกับผ้าที่มันสกปรกต้องทุบแล้วทุบอีกทุบแล้วทุบอีกจนมันสะอาด นะเขาก็อุปมาเนี่ย คำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยเปิดเผยจะดี ปกปิดไม่ดีแล้วมันก็มีคำสอนอย่างนี้มาตลอดเหมือนกับขันธ์ห้าอย่างเนี้ย ถ้าเรา เราเรียกว่าเราขันธ์ห้ามันก็ยังไม่มีเพราะมันรวมกันหมดนี่ แต่ถ้าลองว่าถ้าเราค้นหาเราเราก็ต้องเข้าไปที่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเมื่อจำแนกแล้วอ่ะ แบ่งออกแล้วมันก็เป็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราไม่มี เห็นไหมอ่ะ แล้วพอแยกออกไปอ่ะ แยกออกไปเรื่อยๆแยกออกไปรูปอ่ะมันก็เป็นรูปยี่สิบแปดรูป อ่าแยกออกไปเวทนาสัญญา เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ แล้วก็สังขารขันธ์ สังขารขันธ์เนี่ยมันมีห้าสิบอย่างเนาะเห็นไหมเนี่ยพอแยกออกไปแล้วอ่ะ แล้วมันไม่ใช่เท่านี้อ่ะมันจะแยกออกไปอีกแยกออกไปอีก อย่างจิตอ่ะ วิญญาณจิตวิญญาณขันธ์เนี่ย มันจะเขาบอกว่า วิญญาณขันธ์คือ มันมีอะไรบ้าง เห็นไหมพอแยกออกไปแยกออกไปเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นจิตแปดสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เห็นไหมแล้วมันก็จะแยกออกไปอีกออกจะออกไปอีกอย่างเช่นเราทำวัด เย็นเนี่ยเราจะสวด เห็นไหมบางทีเขาบอกว่าพุทธศาสนาเนี่ยมันจะต้อง เอ่อ เปิดเผยอ่ะ เปิดเผยจนเรามันไม่มีอ่ะ เห็นไหมตอนนี้มันยังมีเราอยู่นี่ โยมลองจับดูสิ ลองค้นหาดูสิว่าอะไรมันเป็นเรา พอค้นหาจริงๆแล้วเนี่ยเรามันไม่มีเห็นไหมเนี่ยคือ ธรรมะที่พุทธองค์เข้าไปรู้อ่ะ เนาะ ทีนี้เราบางที ชาวบ้านเนี่ยมันไม่ต้องมาสอนคนอื่นก็มันเหมือนกับ เราจะกินมะม่วงอ่ะเห็นมะม่วงแล้วก็เก็บมาปอกแล้วก็กินมันก็ สำเร็จประโยชน์แล้ว กินมะม่วงแล้วอร่อยหวานเห็นไหม เราไม่ต้องไปโอ้ยไปต้องไปรู้ว่ามันปลูกที่ไหนใครเป็นคนปลูกหรือเราต้องมาเริ่มเพาะเม็ด กว่าจะได้กินเนี่ยมันนาน เห็นไหมอ่ะ เราก็กินมันเฉพาะหน้าดิเจออยากกินมะม่วงเห็นมะม่วงก็เก็บมาบอกกินแล้ว ไม่ต้องไปรู้ว่าเออมัน มันปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่มันมีลูกปีไหน เห็นไหมไม่ต้องไปเอารายละเอียด เนี่ยคือ เรารู้จักเอามาใช้ เหมือนกับที่อาจารย์มาบอก โยมรู้รู้จักศีลไหม รู้จักสมาธิไหม รู้จักปัญญาไหมใช้มันเป็นไหม เห็นไหมอ่ะ เนี่ยที่พยายามถามโยมทุกวันเนี่ย โยมรู้จักศีลไหม ทำศีลให้มันมีกำลังได้ไหม แล้วโยมจะรู้ยังไงว่าศีลมันมีกำลังหรือไม่มีกำลัง เห็นไหมคำถามที่อยู่ในในปัญหาเนี่ย มันจะบอกหมดอะโยมอ่านให้ เบื้องแรกโยมจะต้องอ่านโจทย์ก่อนน่ะโยมอ่านให้จบกันดิ นะปัญหายี่สิบสองข้อเนี่ยอ่านให้จบ แล้วมันก็จะมีคำถามเนี่ยมันจะตรง อย่างปัญหาข้อหนึ่งอย่างเนี้ย ข้อสี่มันจะจะจะมันจะอธิบายข้อหนึ่งอ่ะนะ แล้วข้อ ข้อสี่มันจะอธิบายข้อหก ข้อหกมันอาจจะอธิบายข้อสอง ข้อสองเนี่ยมันเป็นหลักของข้อสี่ข้อหกอ่ะ เห็นไหมโยมโยมดูเป็นไหมล่ะ ให้มันเป็นเหตุผลของการอย่างนี้มันจะเกิดประโยชน์ เหมือนกับมันมาพูดวันก่อนเนี่ย โยมมาวัดป่าวชิรบรรพตแล้ว ไม่รู้จักศีลให้คนมาป้อนขอดมันมาไง เอาไปใช้ไม่เป็น โยมยังแยกแยกศีลกับสิกขาบทไม่ออก อย่างมาถามอ่ะพระกับโยมรักษาศีลเท่ากันไหม ส่วนมากเลยอ่ะโยมไม่ได้มาวัดป่าวชิรบรรพตอ่ะ โยมจะบอกไม่เท่าหรอก มันก็ถามว่า ศีลของพระคืออะไรศีลของโยมคืออะไร โยมตอบไม่ได้ เห็นไหมเพราะโยมไม่รู้จักศีลนี่ แต่ถ้าลองโยมรู้จักศีลน่ะ นะแล้วรักษาศีลเป็นน่ะ หลักฐานมันมาจากไหน ถ้าโยมอ่านให้จบทั้งหมดนะ โยมข้อสิบสี่เนี่ยมันจะบอก แล้วข้อสิบสี่มันก็ อธิบายข้อสิบสามด้วย ข้อสิบสามเนี่ยมันจะเป็นหลัก เห็นไหมอ่ะ มันจะส่งผลไปเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดแหละ แต่ทีนี้โยมจะเห็นค่าของมันไหม บางทีโยม ยิ่งวัยรุ่นน่ะโอ้ยกว่าจะอธิบายให้เข้าใจอ่ะ เพราะมันไม่เห็นประโยชน์ไง โยมมาวัดเหมือนกันโยมโยมก็อ่านผ่านๆคิดโอ้ยมันปัญหายากปากคอกเอง แต่ตอบไม่ได้ใช้ไม่ได้ โยมจะไปรู้นิพพานนู่นแหละ จะไปจุดธูปขอให้นิพพาน มันจะได้ไงอ่ะ พุทธศาสนาเนี่ยขอไม่ได้ต้องทำเอา นะ โยมบอกเนี่ยเขาไปจุด ธูปขอหวย โอ้ยโยม โยมขอได้ทุกทีหรือเปล่าอ่ะ มันก็เหมือนกับ โยม จับฉลากแหละ มันมันก็ต้องโดนบ้างแหละ เพราะมันจับร้อยครั้งเนี่ย มันจะโดนต้องโดนครั้งหนึ่งเลขสองตัว เห็นไหม ก็บอกนี่ไงนี่ไงแล้วโยมก็ไปหลงงมงายมันอยู่อย่างนี้ เห็นไหมให้มันเข้าใจตามความเป็นจริงพุทธศาสนาเนี่ย ยิ่งช่วงนี้ด้วย โควิดแรงนะ เห็นไหมก็บอกว่าชลบุรีเนี่ยมีล็อกดาวน์แล้วนะ ซอยอะไรไม่รู้แหละ ห้ามเข้าห้ามออก ออกต้องมีธุระ ออกไปต้องผ่าน มีแล้วชลบุรี เห็นไหม นั้นโยม หยุดเชื้อช่วยชาติจะหยุดยังไง หนา ใส่แมส หนา ไปไหนอ่ะบอกไทม์ไลน์ โยมจะแล้วพวกไอ้ที่มันสีเทามันจะบอกไหม ชื่อมันยังไม่เปิดเผยเลยเนาะ เนี่ยที่มันมันป้องกันไม่ได้เพราะมัน คนในประเทศอ่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวดำตัวขาวตัวสูงตัวต่ำตัว มันไม่เหมือนกันนี่ บางพวกก็สีขาวจั๊ว บางพวกก็สีเทาๆบางพวกก็สีดำ และพวกสีดำกับสีเทาเนี่ยมันจะเปิดเผยไหมล่ะ เห็นไหมและยิ่งช่วงนี้ด้วย โยมระวังนะคนใกล้ๆอ่ะมันจะยืมเงินโยมอ่ะ ยืมแล้วก็ไม่ใช้ นั้นจะให้ใครใช้เนี่ยเราจะต้องดูว่าเขาจะเขาจะใช้ไหมเขาเดือดร้อนเยอะไหม ไม่ใช่เขายืมแล้วเราก็ไม่ใครยืมก็แล้วก็ไม่ช่วยมันก็ไม่ใช่ เห็นไหมมัน บางทีอ่ะถ้าเราไม่เดือดร้อนก็มายืมน่ะถ้าเราเป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ย เพื่อนมันเดือดร้อนจริงๆแล้วถ้ามันไม่ได้ไปมันจะฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยโยมสมควรจะช่วยไหมล่ะ แล้วมันก็เป็นคนจริงๆอ่ะแล้วเรามีเราไม่ช่วยมันได้ไง งั้นโยมต้องพิจารณา อามาจริงเนี่ยบอกวิธีเอาไว้เราอย่าขายเพื่อน นะ เพื่อนจะขายเราช่างหัวมัน ทีนี้เราไม่ขายเพื่อนไงเพื่อนมายืมเงินน่ะ ถามว่า จะเอาเท่าไหร่ ถามให้มันเป็นจุดอ่ะถามจะเอาเท่าไหร่เราเราเดือดร้อนไหม ถ้าเราเดือดร้อนเราก็พูดไปอธิบายเขาเข้าใจโอ้เราก็ไม่มีตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเราไม่มี ตอนเนี้ยเรามีไหมถ้ามีแล้วไม่เดือดร้อนเนี่ย เขาบอกก็ให้เขาไป แล้วก็ถามว่า เมื่อไหร่จะใช้ เห็นไหมถามแค่เนี่ยจะเอาเท่าไหร่เมื่อไหร่จะใช้ แล้วก็ให้เขาไป นะ บางทีมันจะช่วยเขานะเพื่อนดีอ่ะ บางที มันเขาจะพ้นอยู่แล้วจะพ้นน้ำอยู่แล้วปิ่มปิ่มอยู่แล้วพอเราช่วยไปเขาเขาพ้นน้ำเลย พอเขาเขาตั้งตัวได้เนี่ยเขาจะไม่คืนได้ไงเป็นเพื่อนเรา หนา แต่เวลาเดือดร้อนเนี่ยบางที มันไปหาใครมันไม่ได้เนี่ย ถ้าแม้แต่เพื่อนยังช่วยไม่ได้เลยแล้วจะเป็นเพื่อนกันได้ไง โยมต้องพิจารณาว่าเออเราเดือดร้อนไหม ถ้าเราไม่เดือดร้อนก็ช่วยไป แล้วก็เขายังไม่ใช้ก็อย่าไปทวง เอาไว้ตอนที่เขามายืมอีกอ่ะ เราจะได้บอกได้ว่าของ ของเก่ายังไม่ใช้เลยแล้วจะมายืมใหม่ได้ไง มันปฏิเสธนุ่มนวลขึ้นเนาะ เห็นไหมเพื่อนเราก็ไม่เสีย เพราะเราถามนี่ว่าจะใช้เมื่อไหร่ คือไม่ใช้เราก็ไม่เอาเพราะเราไม่เดือดร้อนอะไรนี่ เห็นไหมล่ะโยมต้องมีวิธีนะกับเพื่อนเนี่ยอย่าขายเพื่อน เพื่อนฝ่ายจะได้มาเป็นเพื่อนคนนึงนี่มันเอาเงินไปซื้อไม่ได้หรอกเนาะ เห็นไหมเนี่ยเราช่วยเพื่อนเนี่ย บางที แล้วถ้าเพื่อนจริงๆอ่ะมันไม่โกงแล้วหรอก แต่มันมันมีเพื่อน หลายเพื่อนนะ เขาเรียกว่ามิตรแท้มิตรเทียมอ่ะเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก แต่เราเดือดร้อนไหม ถ้าเราเดือดร้อนเราก็ ให้ที่เราไม่เดือดร้อนดิ เห็นไหมล่ะเนี่ยวิธีการน่ะ นะ นั้นการมีเพื่อนน่ะ เนี่ยยุคนี้คนน่าอนุโมทนากับคนหลายหลายคนเนาะ ช่วย บางคนมันน่าช่วยจริงๆเนาะ คือบางคนไม่รู้จักกันเลยอ่ะ นะโยมดิดูเดี๋ยวนี้โยม อินเทอร์เน็ตส่วนมากมีทุกคนโยมไปเปิดดูดิ เฟซบุ๊ก ยูทูบ อะไรเนี่ยนะ มี วันก่อน โยมได้ข้าวสารมาถุงหนึ่ง ใส่ถุงพลาสติกอ่ะแล้วมันไปแตกเอากลางสี่แยกอ่ะ โยมก็ไปโอ้โหพยายามเก็บเนาะ คนเห็นเขาเนี่ยสงสารเลยเนาะเขาบอกเขาก็ไม่มีหรอกเนาะให้ไปร้อยหนึ่งอ่ะ เขาเก็บ เก็บข้าวสารที่มัน รั่วจากถุงพลาสติกอ่ะ และถุงมันมัน โอ้ยคนเห็นเนี่ยภาพมันปรากฏชัดเลยนะมันรู้ได้เลยว่าโอ้เนี่ย มันเขาเขา ข้าวสารหัวก็ต้องเก็บอ่ะ โยมนี่ไปกอบแล้วก็คนอายุมากแล้ว ยิ่งไปที่บ้านด้วยโอ้โห เนี่ยบางทีเผลอๆอาจได้บ้านใหม่ก็ได้เนาะเพราะคนไทยที่ยังพอช่วยกันได้ยังมีอีกเยอะนะ นะ เนี่ยเหมือนกับ ตอนเนี้ย คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะจะราชวงศ์เนี่ยกำลังบริจาค เครื่องช่วยหายใจอ่ะ โยมมีอ่ะโยมบริจาคเถอะ หนาตอนนี้มันจำเป็นเนาะเพราะตอนนี้วันหนึ่งมัน สามสี่พันคนเนี่ยบางทีห้าพันคนเนี่ย แล้วเครื่องช่วยหายใจเนี่ยมันตอนนี้มัน คนที่จะต้อง ช่วยประจำอยู่อ่ะต้องใช้ประจำเนี่ย สี่ร้อยแล้วนะ มันต้องใช้ทุกวันเนี่ยแล้วไม่ว่างเลย แล้วมันคนละเป็นหมื่นๆน่ะคนป่วยหนักเป็นพันเนี่ยมันยังต้องใช้เยอะเนาะ เนี่ยวันนั้นไปโยมมาที่วัด เขาก็ถาม ตามที่ต่างๆก็บอกว่าสองแสนห้ามั้งต่อเครื่อง แต่วันนั้นโยมถามก็บอกว่า สองแสนหนึ่งนิดๆอ่ะ อันที่จริงมันแสน แสนปลายๆละมั้งแล้วมันค่า ค่าแหวกค่าอะไรเนี่ยมันตกสองแสนนิดๆวันนั้นก็ยังมาที่เนี่ย เขายังบริจาคไปสองเครื่อง เห็นไหมวันมันเกิด เนี่ยโยมโยมมีกำลังเนี่ยโยมทำบุญอย่างนี้แหละหนอ แต่อย่าทำจนเดือดร้อนเท่านั้นแหละช่วยเขาจนเดือดร้อนมันมันไม่ดีเนาะ เอาที่กำลังของเราไหว เนี่ยเหมือนกับ มูลนิธิชัยพัฒนาอย่างเนี้ย โยม บริจาค สิบบาทยี่สิบบาท ตอนนี้เขาก็กำลังทำข้าวกล่องนะเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ โยม ช่วยอย่างนี้แหละแต่เครื่องช่วยหายใจเนี่ย มันช่วยให้คนพ้นทุกข์จริงๆเนาะ คนที่หายใจ ไม่ออกเนี่ยพอได้ช่วยได้เครื่องช่วยหายใจอ่ะ โอ้ยมันนึกถึงเลยเนาะ เนี่ยเวทำบุญนะมันเห็นจริงๆมันได้จริงๆเราจะเห็นก็ตามไม่เห็นก็ตาม จะรู้ก็ตามเพราะคนที่เขา หายใจไม่ออกหายใจไม่ได้เนี่ยช่วยเขาหายใจอ่ะ มันมันมีอานิสงส์เยอะเนาะ นะ นั้นเออเนี่ยคือช่วยกันได้ก็ช่วยช่วยกันแต่อย่าช่วยจนเดือดร้อนเท่านั้นเองเนาะทำบุญให้มี สติมีปัญญา อย่าถามอยากโอ้ยโลภอยากได้บุญ เหมือนก็บอกโอ้ยอยากจะไปสวรรค์เนี่ยใช้เงินซื้อเอา จะไปอยู่ชั้นโน้นก็ชั้นสูงก็ซื้อเยอะหน่อย อย่างนั้นมัน โอ้ยถามว่าได้ไหมมันทำด้วยความโลภมันจะได้หรือ โลภมันเป็นอกุศลแล้วอ่ะ หนามันไม่ใช่โอ้ยนึกอยากจะได้อะไรก็จะซื้อเอา บุญน่ะมันไม่ใช่ หนา มันจะต้อง คือ มันแยกบุญและบาปนี่ ถ้าเราโยมทำด้วยความโลภอ่ะความโลภมันเป็นบาปเนาะมันไม่ใช่บุญ แล้วมันจะไปได้ไง อยากจะไปอยู่สวรรค์ชั้นนู้น โยมก็เอาเงินไปซื้อเอาถ้ามันซื้อได้ทุกคนก็ไปสวรรค์กันหมดแล้วดิ เห็นไหมสวรรค์เนี่ยไม่ต้องใช้เงินแต่ใช้เงินเป็นไหมล่ะถ้าโยมใช้เงินไปเนี่ย คือช่วย คนหายใจอ่ะ แล้วก็เราคิดจะช่วยอ่ะมันเป็นบุญเนาะ เห็นไหมล่ะโยมต้องช่วยให้เป็น เนี่ยเหมือนกับ ที่วัดของเราเนี่ยนะ วันหยุดเราก็จะสวดธรรมจักรทุกวัน นั่นนี้เป็นการสั่งสมบุญเนาะ สุโขปุญญตะอุจโย โยมจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามหมายมาก็จะนำโยมอย่างนี้แหละ ให้โยมได้บุญไง นะ เนี่ยคือเขาบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด อันมาศึกษาพุทธศาสนานี่ ทำยังไงเนี่ยโยมมาวัดแล้วเนี่ยโยมจะได้บุญ เนี่ยแค่ทำตามกันนั่นเอง แต่ถ้าโยมใช้ปัญญาหน่อย รู้จักศีลสมาธิปัญญาแล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันที่บ้านให้ได้ โยมจะไม่ได้มากกว่า ตรงที่โยมทำตามอาตมาหรือ เพราะโยมทำแล้วโยมเข้าใจอ่ะเนาะ